เอสเก่งสุดละ ในประเทศอ่ะคนเล่นรัดไม่มีใครติดบ้านเก่งนะผมละ ผมติดบ้านแล้วผมออกได้ด้วยจริงๆ ต่อให้ผมไม่ยิงเก่งเท่า ไอแฮมหรือว่าใครก็แล้วแต่แต่ผมติดบ้านเก่งสุดละ
ดีนะ
แล้วผมออกได้ด้วยไม่ใช่ว่าออกไม่ได้นะผมติดบ้านแล้วผมออกได้จริงๆ
800จ้าเลข16ครับ
ผมเข้าบ้านคนอื่นอ่ะโดยที่ไม่ใช้ระเบิดครับและออกด้วย ใช้ของในบ้านมันออก
เสียงสะดุดทั้งวาร์ป เอ็มบอกเห็นตอนเล่นกิจกรรมวาร์ปรัวๆเลย
ไปเรเบล
เขาบ่นอะไรวะ
อะไรเนี่ย
มีที่ซ่อมปะ ที่ซ่อมสองอันไม่น่าจะถึงเลเวลอะ
PS โมเก่งครับแต่ไม่เก่งเท่าไอตีครับผม
หยุด
ฮะ
มันหยุดนะส้ม
เล่นมุกเชี่ยอะไรไอ้แจ็ค
<laughs>
เขาให้ส้มมาแล้วเขาบอกให้หยุด
ไม่หยุดแต่ส้มไม่หยุด
ไปปิด ตูดิ
ตอนนี้ถ้าคนยังเก่งในรัฐนะ ตอนนี้ถ้ายังเล่นอยู่นะผมว่าน่าจะเป็นคิ้วหนาครับ ผมว่าน่าจะเป็นคิ้วหนาถ้าคิ้วหนายังเล่นอยู่อ่ะกลุ่มเนี้ยน่าจะโหด โหดสัตว์เลย ก็ทำไงถูกต้องแล้วถ้ายังเล่นอยู่นะตอนนี้ถ้าเขายังไม่เลิกนะกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่ก๊อตมาก รัฐอ่ะมันจะแบ่งเป็นกลุ่มๆไว้ มันจะมีคนเทพประจำกลุ่มนั้นคนหนึ่งอ่ะคนหนึ่งก็ไม่ก็สองคนอ่ะที่แบบเก่งอ่ะ AK เหรอ AK มันฝึกกันได้ครับสเปรย์อ่ะแต่ผมก็ไม่เคยฝึกนะแม่งเหนื่อย ขับรถดีๆเฮอเลื่อนรถเดี๋ยวโดนทุบแล้วโดนปล้นอีกรับผิดชอบไหวเปล่าเดี๋ยวทำเป็นเล่นถ้าจะทำเป็นเล่นก็บอกเดี๋ยวจะได้ลง
เรา
เฮ้ย ไม่เอาแล้ว
อุ้ยเหล็กกูเหล็กกู โดนปล้นเหล็ก
เอาเหล็กมาแจ็คถอย แจ็คเก็บเหล็ก
โอ้ยไว้หลอกเล่น
ไอสัตว์แม่งหลอกกูไอ้เหี้ย นี่ไอ้บ๊อบปะเนี่ยงันชิบหายเลย มีแค่ปากไอ้เหี้ย
โอเค ไม่ลงอยู่ที่ 56เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนพี่ไปก่อนไป
เอ้ยไปไอ้หมี
ว่าดิ
กูวิ่งมาแล้วเนี่ย
ครับ
แจ็คอย่าตีกูดิ ปล้นมาดิ มีอะไรปะ
ไม่มีเลยครับ มีแค่พวกโทรศัพท์กับบัตรทำงานครับ
โอเค ทิ้งไว้อุ้มไหม
เอามากองรวมกัน
โอ้ลุงมาแล้วเหรอ
เออ
โอ้โดนมันปล้น300เหล็ก
ตกใจเลย
ไม่เหลือเลย
ที่ไหนครับ
ใช่เหรอ
ที่นี่แหละ สารยำไอ้เป็ดบ๊อบเนี่ยแหละ
อุ้มมันไปดิอุ้มมันไปดิ
เด็กเลว ส้นตีน
อุ้มมันไปดิตีจะตีเดี๋ยวโดนดัน
เอาส้นตีน
เจ็บ
โอเคแล้วรถอยู่ไหนลุง
หาเอาดินั่นน่ะมีซีวิกมีอะไรจอดอยู่เต็มเลย มีที่ซ่อมป่ะไอ้เต๋
โอ้ยไม่มี ที่ซ่อม
มาเอาเลขอะไร
ไม่มีโทรศัพท์ด้วยเอาโทรศัพท์ก่อน
เลขอะไร
เลข12โอเคครับไปก่อน
หมอปะเนี่ย ไม่ใช่นี่หว่า เออว่าลืมยัดยาไอสัตว์ ลืม แจ็ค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 
ครับครับ
ตามมา
ได้ครับ
ยืมรถหน่อยยืมรถหน่อย
หนูเองป้า
พี่พิงค์สวัสดีครับ
เออ
เออมึง mark จุดยาสักจุดเลย
ได้ครับ เออว่าไงจบ อยู่เลเบลกำลังไปจุดยา
mark จุดยาสักจุด
นะเดี๋ยวว่างก่อนจบเดี๋ยวโทรไป
มีใกล้ๆด้านซ้ายไหม mark โพยาก็ได้โพยาในเมืองอ่ะ
โพยาในเมืองครับ อยู่ในเมืองครับ
ไอ้แจ็คเลขอะไรแจ็คเลขอะไร
เลข74ครับ
อันนี้ใครตีวะกูตีหรือมึงตี
น่าจะผมตีหรือเปล่าครับ
ถ่ายรูปไปดิ
ไอ้หัว
กดปล้นมาแล้วถ่ายรูปไว้ ได้ไหม
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
โอเค
ตรงที่ถ่ายหนังนะครับ ที่โพยา
เดี๋ยวเอาไปส่งตำรวจเลยแล้วกัน
ได้ครับ
บอกว่าตีจากเลเบล แล้วเจอยาในตัวไม่อยากปล้น แค่นั้นแหละ
โอเคครับ
ก็ลากออกมาข้างนอกก็ถือว่าผิดกฎหมายถูกอยู่ดีปะ
ใช่ครับ พกของในตัวออกมานอกเลเวลก็ผิดอยู่ดีครับ
ใช่ใช่ใช่
รวยนักใช่ไหม
บอกว่าตีหน้าเลเบลก็ได้
ครับ
ตีหน้าเลเบล อันนี้แล้วแต่ตำรวจจะตัดสินครับ ยัดบอสมันไม่ค่อยเจ็บหรอกต้องยัดลูกน้องมันด้วย
แป๊บนึงครับ
ต้องยัดลูกน้องมัน บอกว่าหน้าเลเบลนะตรงสะพานหน้าเลเบลแจ็ค
ครับ
ที่โพไม่ได้ครับเพราะว่า GPS มันแจ้งหมอว่าอยู่ที่นั่น แล้วเราลากมาที่โพอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ครับมันไม่ได้
สวัสดีครับ ตำรวจหรือเปล่าครับ เออผมพอดีว่าผมเจอ
เจ็ดเก้คุณดีเอด้วยนะครับโอ้โห 5 บิต
เอาผู้ต้องหามาส่งนะครับเป็นเขาผมตีเขาตายอ่ะแล้วเขามียาเต็มตัวเลย
ใช่ก๊อฟนี่หว่า
ตอนนี้อยู่หน้าสอนอแล้วครับ ช่วยมารับคดีหน่อยครับ
คุณตำรวจมานี่หน่อย
ครับ
เรียกผบ.ให้หน่อยเด ตัวตีก๊อฟ ตัวตีตัวที พาผมเข้าไปข้างในหน่อยพาผมเข้าไปข้างในหน่อย
ดีครับ ลุงเอาศพใครมาไม่รู้อยู่หน้าสอนอนะ
คุณตำรวจค้นตัวเลย ค้นตัวแล้วถ่ายรูปไว้ มีจริงไหมเนี่ยแจ็ค
ชัวร์ครับชัวร์ชัวร์
ค้นตัวแล้วถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน
สักครู่นะครับหมายถึงคนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวรอหมอเข้ามาก่อนนะครับเพราะว่า
ไม่ต้องค้นตัวก่อนค้นตัวก่อน ค้นได้ปะ
มันต้องให้เขาฟื้นขึ้นมาก่อนครับถึงจะค้นได้ครับ ขอหมอที่สอนอหน่อยครับ
<coughs> เอาไปข้างล่างได้ไหมไปไว้ข้างล่างดีกว่า ลงไปข้างล่าง
โอเคครับ
สมชายไปนอนแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย story ไม่ได้เดินสักทีนึง แต่วันนี้ผมเห็นสมชายอยู่ ว่าโดนอะไรไปบ้าง
นี่อยู่ในสอนอแล้วอยู่สอนอแล้ว
มันขึ้นอยู่กับคนแถระหว่างผู้เล่นครับผมกับเขาแค่นั้นเองมันขึ้นอยู่กับผมกับเขาวิธีการพูดแค่นี้แหละผบ.อยู่ป่ะผบ.ไม่อยู่เหรอ
ผบกำลังมาครับลุง
นี่ไงให้ก๊อฟมาทำนี่ไงเชื่อใจก๊อฟ
เซสไซกอสอีกแล้ว ชุบหมอชุบเลยครับ
เอ้าไม่เชื่อกระจก
ถามเบอร์โทรศัพท์ผมด้วยนะ ใช่506เปล่า
อ๋อหลุด
พี่เม้งมาสอนเราด้วย
คุกเบามันเลยไม่ค่อยร้ายแรงเท่าไหร่หรอก
ครับคุณลุง
มาละ
ฮัลโหลพี่เม้ง เม้งมาปะเนี่ย
ขอใส่หน้ากากก่อนนะ หน้าบั๊ก
ครับครับครับ อ่ะคุณลุงเดี๋ยวพี่เม้งน่าจะตอมอดึงครับไม่เห็นใน
ครับผม
สคอต
ตอนนี้คุณค้นตัวเขายังอ่ะ
ยังครับยังอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต
ไปค้นก่อนเดี๋ยวเขาจะทิ้ง
คนตัวนะ เอ้าเมนูไม่ขึ้น
มีไหม
เขามีกระสุนจาก10ลูก
เนี่ยผอมาแล้วผบมาแล้ว
ขออนุญาตยึดของกลางก่อนนะ
เรื่องเป็นยังไงอะก๊อต
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ยัง ใส่หูแฟ
คือผมมีการปะทะกันอยู่หน้าเลเบลตรงแถวสะพานอ่ะชนกันใช่ป่ะแล้วก็ตีกันแล้วทีนี้ผมก็จะปล้นของแล้วเจอของมันอ่ะเต็มตัวเลยเหมือนจะเอาของไปเก็บ
ครับผม
แต่ว่าผมเอามาส่งตำรวจก่อน
อืม อ๋อคือตีกันในเลเบลถูกต้องไหมครับ
ไม่ข้างนอกครับข้างนอกครับ ข้างนอก ข้างนอกเลเบล
อ๋อฮะ แล้วตัวเขามีอะไรบ้างก๊อตเป็นคนยัง
มีกระสุนกงจักร10
10
กัญชายำแล้ว20แล้วก็ภูเคถุง10
ใช่ไหม
12พี่
คือทะเลาะวิวาทกันมาถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ทะเลาะวิวาทกันมาโอเค
แต่เห็นผมของไอ้แจ็คเห็นบอกว่ามันมียาเหมือนจะเอายาไปเก็บ ก็เลยเอามาส่งตำรวจก่อน
อือหือ
อ่ะก็ทำ
แต่ว่าผมเข้าเลเวลไปรอบนึงนะผมไปเอาของ ไปเก็บได้โทรศัพท์มาได้อะไรมาก็เอาไปเก็บ
ถ้าเป็นในกรณีนี้คือลุงก็จะโดนเรื่องทะเลาะวิวาทนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ของเขาก็จะโดนของตามที่ลุงชี้มาถ้าเกิดเขามีของจริงก็จะโดนตามนั้นครับ
ครับผม
สรุปก๊อตตอนนี้คือค้นตัวแล้วเจอถูกต้องไหม
ใช่เจอหมดเลยพี่ที่ผมบอกพี่เมื่อกี้
ก็ตามนั้นอะเราทำตามคดีอะ
โอ้ อ่าฮะโอเค
อืม
ขออนุญาต ขอบัตรประชาชนนะครับ
อันนี้เขาถอดหน้ากากด้วยครับ
คุณถอดหน้ากากนะครับ
โอเค อันนี้คุณรับทราบข้อกล่าวหานะครับ
นะครับครับ
โอเคครับตามนั้นก็ทำไป ยาเสพติดมันแยกกันนะก็คดีเวลาจำคุกอ่ะ
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวล็อกกี้
ครับ
ของคุณลุง
ครับ
ใครเป็นคนทำครับแจ็คกี้หรือคุณลุงที่ทะเลาะวิวาท
แจ็คครับแจ็คแจ็คสองคนเลยสองคนเลยครับสองคนเลยเพราะว่าตอนนั้นมันมีสาม
อ่า ถ้า งั้นก็ทะเลาะวิวาท15 ที 1,500
ครับผม
ครับผมครับครับ
อืม ครับ
พี่เม้งเนี่ยยาเขาสามอย่างก็15ใช่ปะ
ขออนุญาตรับลุง
ไม่สามอย่างก็คือ45ดิ
ครับผม
อืม โอเคโอเค
ค่าปรับแล้วก็ลดตามเหมาะสมเขามีบิลค้างเปล่า
เดี๋ยวใช้ยาเช็คบิลนะครับ
ขออนุญาตเจอนะครับ
ไม่มีบิลเลย
ครับผม
เพราะงั้นเดี๋ยวจะลดเวลาให้นะครับ เป็นเหลือ โอเคแล้วผมจะลดให้นะครับเหลือ30นะ
เอาดีเอาดี คดีมันไม่มีอะไรครับมันมียาและคนนั้นมันไม่ได้เถียงไงมันเลยแบบสบายครับมันไม่ได้เถียงไม่ได้อะไรไงมันเลยแบบ ไม่มีอะไรที่ต้องมาสู้กันอะถ้าเป็นไอ้บ๊อบหรือว่าอะไรอะเถียงกันชักจริงๆ คือเขาถามว่าตีในเลเบลหรือเปล่าเราต้องแก้ไปครับตีหน้าเลเบลแล้วเราก็เข้าเลเบลเพราะจุดอะมันขึ้นในเลเบลสมมุติถ้าเราไม่พูดไปอะคือตำรวจจะรู้แล้วว่าไม่ใช่ คิดว่าจะโดนยานะประมาณ40,000นะประมาณ40,000ก็ไม่เยอะนะ เดี๋ยวออกมา ไอ้แจ็คคิดคำนวณดิว่าโดนเท่าไหร่
ได้
กัญชายี่บู10 แต่ระวังเราโดนเองนะกูบอกให้ เทรนมาแล้วนะไล่บ๊อบมันอยู่กับเรามานานมันมีวิธีนะบอกไว้ก่อน
ครับ
โคเคน 12
แล้วคำนวณ กระสุน10 เม็ดก็35,000ครับ
35,000กัญชาเท่าไหร่วะ
กัญชาถุงละ400 12 20ถุงก็ 8,000ครับ
น่าจะเอาทีเดียวนะยัดใส่รถแต่ว่ายากูไม่พอเดี๋ยวต้องมีสัก 100อ่ะ
โคเคนถุงละ 400ก็
ลองคิดดิถ้า100เท่ากับเท่าไหร่
อะไรนะ
ถ้า100เท่ากับเท่าไหร่ เต็มรถอ่ะ100ลองคีย์ไปตีไปดิ100อ่ะ
100 เม็ดก็350,000ครับ
300,000โอเค
Sound
ลุง
ทำอะไรมึงอ่ะทำเซิร์ฟอยู่เหรอ
resumed.
เออใช่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ทำอะไรมาบ้าง
ผับลุงเสร็จแล้ว
อ๋อ
เสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เล่น
ลองอยู่เซิร์ฟ test เหรอ
อ่า ไม่ใช่ครับลองเซิร์ฟผมแยกออกมาเอง
ดีป่ะดีป่ะ
เดี๋ยวลุง
และ map อ่ะ map อ่ะ
map คือ map อะมันทำได้ลุงแต่มัน bug มันเยอะอะผมไม่กล้า เข้าใจป่ะลุง
อืม
คือ มันเหมือนเป็น map ที่เสริมออกมา
ลองเอามาลองก็ได้นะถ้าเราเอามาลองดูก่อนไหมถ้าปลั๊กมันเยอะเราก็ไม่ใช้นะเอามาลองให้ทุกคนได้ชิมบรรยากาศกับ map ใหม่ดีกว่านะพี่ว่า
อืมได้พี่ถ้าพี่วอนอะนะแต่ถ้าสมมติว่าไม่
เออ เอามาเลยเอามาเลย
work ก็ต้องเอาออกนะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ work ก็เอาออกเอามาลองดูก่อนให้คนมันได้แบบถ่ายรูปอะไรก่อน
โอเคพรุ่งนี้ ได้ครับพี่ได้
Sound muted.
น่าจะโดนล็อกแล้วติดอยู่ตู้ปลา แล้วมันยังโดนล็อกอยู่อ่ะแจ็คแจ็คมานี่ดิ
ครับ
มาโดนล็อกอยู่อ่ะ
แป๊บนึง เดี๋ยวตำรวจก็มาครับผมน่าจะมาโดนล็อกอยู่
ตายเลยปะน่ะ ตายไปแล้ว
ไปตู้ปลาครับ อุ้ย
เฮ้ยเชี่ยตกใจหมดไอ้สัตว์
อุ้ย
Keep on walking, dickhead! Walk the fuck on! Cock cheese! Who's got the
ไอ้แจ็คถอยไปดิ ตายแล้วมันได้ของปะวะ
ไม่แน่ใจนะ
KABC ว่ะ เซิร์กเป็นแอดมินเหรอไม่ใช่ครับผมให้เซิร์กน้องมาช่วยเขียนสคริปต์ให้เฉยน้องมันว่าง คือต้องผมพยายามให้น้องมันไม่ว่างกับชีวิตครับตอนเนี้ย เวลาอยู่คนเดียวมันเหงาด้วยผมจะพยายามให้น้องไม่ว่างเลยครับ ให้มันมีอะไรทำตลอดเวลา ห้ามว่าง ว่างไม่ได้ ใช่ครับว่างแล้วมันคิดเยอะผมก็เลยห้ามว่าง รอบเนี้ยตายไม่ตายเว้ย